สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction วันนี้ รีแอคชงรีแอคชั่น กับ The Last of Us ของเราเนี่ยก็มาเร็วกว่าปกติเนื่องจากว่าตอนนี้ครับ The Last of Us เนี่ยตอนที่ 5 ได้เลื่อนฉายมาเร็วขึ้น ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นขึ้นนะหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าเอ้ยตอนนี้พวกโจโดนไล่ล่าจากไอ้กลุ่มที่เรียกว่า The People ที่อยู่ในเมือง แล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้เจอกับแซมแล้วก็เฮนรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าต่อไปเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็เช่นเคยครับผม ก่อนที่จะไปเริ่มกันอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา โอเค เรามาดูกันดีกว่ากับ The Last of Us EP ที่ 5 Let's go อันนี้คือตอนน่าจะเป็นช่วงที่ไอ้ค่ายกักกันของเฟด้ามันแตก นี่ไงจริงด้วย เชียเอาเรื่องจัด ไม่ให้เห็นฉากแบบนี้เลยอ่ะคือแบบดูหน้าตาเป็นคนดูใจดีอะแม่งแบบโหดเหี้ยม
Where is Henry?
คือตอนนี้สงสัยว่าเฮนรี่มันไปทำอะไรไว้วะทำไมพวกนี้ถึงต้องตามล่าเฮนรี่ด้วยคุณหมอจากตอนที่แล้วที่โดนฆ่าไปแล้วอ๋อเวอร์ชันนี้แซมเป็นอันนี้ด้วยเหรอเป็นแบบพูดไม่ได้อะต้องใช้ภาษามือเป็นใบ้คือมันดีตรงที่ว่ามันให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ของแบบทั้งสองคนด้วยอะ10 วันต่อมาเสบียงจะหมดแล้วเสบียงอยู่ได้11 วันเด็กเขามีเซนส์ว่ะโอ้พวก theme song อะไรนี่คือแบบดีจริงอ๋อนี่ไงโจพอดีใช่ใช่โอ้ใช่เลยล่วงโดนโจยิงเรียบร้อยเข้าใจละมันตามโจเอลี่มา
Joel. Joel!
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
That's just the way he sounds. He has an asshole voice. Joel, tell him he's okay.
<laughs> หน้า
Everything's great.
Dude.
<laughs> โอเคญาติดีก็ได้ละ
But you're not Fedra.
No. Worse.
แต่เอา
I'm a collaborator.
โอเคโอเคเข้าใจละ
Now I know where to go, but I don't know how to make it through alive.
วินวินไงสมุดมุกควายมัน work ว่ะ
They're going to help us escape. Right?
หลอกเด็ก <laughs> หลอกเด็กไอ้เหี้ยกดดันน่ะไอ้เหี้ยโจบอกให้ทำไงอ่ะมัดมือชกกูแล้ว
You ready?
Get your gun out.
ยิ้มย่องเลยดิโหได้ใช้ปืนเลยยิ้มย่องเลยดิ แค่สงสัยว่าทำไมไม่ประกบหน้าประกบหลังเด็กวะ Starlight
No way.
comic Starlight ที่เอลลี่ชอบ
I love these.
ใช่
You know, I wasn't exactly telling you the truth before
อะไรอ่ะ
about me not killing someone.
อืม
Sam, he got sick. There was one drug that worked, and it belonged to Fedra. And if I wanted some, I was gonna take something big. That one great man.
อืม
The leader of the resistance movement in Kansas City.
อืมเข้าใจทำไมถึงโดนตามล่า เอาจริงนะที่มันเปลี่ยนแบบนี้มันก็ work อะแบบแม่งมีเหตุผลรองรับมันมี story ที่แบบว่า make sense แม่งมันเปลี่ยนได้แล้วว่าแบบไม่จำเป็นต้องเหมือนในเกมอะแบบนี้ก็ดี
No, no one is here. No one's gonna be here because
เชี่ยกูลุ้นๆแล้วเนี่ ย
my plan worked. Make this right.
อืม
Go down the street.
ใจไม่ดีเลยอะ
I'm gonna ask you a million more times, and he's like,
อู้นี่ไงนี่ไง นี่ไง sniper
I'm gonna go around, try to get in the house through the back, and then I'll take him out.
But if you go out there, he's gonna kill you.
It's dark and he has shit aim. Nobody's gonna kill me.
Then he's gonna kill us.
เฮ้ยเอลี่พูดถูก ก็ จริงอะ
Do you trust me?
ต้องเชื่อแหละไปโจ
Put the gun down. Slide it over to me. Please don't do it. Please.
อืม โหย มันโอ้โหโอ้โห โหโจยิงให้มันโดนหน่อยดิวะรู้แหละมันยิงยาก ขอให้ช็อตทีเดียวเออจบจบไป โอ้โหเยอะเกินนี่อ่ะ เดี๋ยวนี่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  เออรถระเบิดทีนึงไปโอ้โห เชื่อแต่มันยังไม่พ้นระยะนะเว้ยต้องหนีต่ออะ ยังไงอะ
Revolves around him? That he's worth everything?
โจขอสักนัดดิ อ่าไอ้เหี้ยพวกติดเชื้อขึ้นมาโอเค เชี่ย เชี่ย โอ้โหแม่งบ้าคลั่งเกินหนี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  วิ่งสิวะ ไม่สู้แล้ว โอ้โหเอาที่โอเคไปหลบอยู่ในนี้แล้วไงต่ออ่ะ โบสเตอร์แน่นอน มาแล้วมาแล้วโบสเตอร์ เรียกว่าระดับบอสระดับบอสเลย ลูกหมดแล้วหมดแม็กเรียบร้อยลาก่อย โอ้โหตายเลย อุ้ย Clicker เชี่ยมันยิงไม่ได้อะมุมอับอะ ทำไงอะ Clicker เด็กผู้หญิงเชี่ยอย่างหลอนอะ โอ้โห โจกับลูกกระสุน infinity ของเขา ไม่วันหมด แม่นโอ้โหเชี่ยแม่นทุกดอก นี่เอลลี่ โอ้โหโคตรเอาเรื่อง อุ้ยแม่นแม่นไปปะไอ้เหี้ยแม่นระยะนั้นมันอันตรายมากนะ เชี่ย โอ้ยเด็กผู้หญิงนั้นเรียบร้อยเข้าหน้าไปเลยเวนตายปะ เรียบร้อย bye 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 ไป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 
Look, I don't know exactly how I'm getting to Wyoming. I'm probably walking. But, you know, if you want to.
Yeah.
อุ้ย
Yeah.
ดีกันแล้วจะไปด้วยกัน โจนี่ใจอ่อนตลอด นะ
Dating start.
เชี่ยโอ้เรียบร้อย อันนี้คือเหมือนกับเกมนะแต่แบบโอ้โหเยอะ ทำไมอะเอลลี่จะช่วยเหรอช่วยยังไง ช่วยได้ไหมอะลุ้นแล้วเนี่ยลุ้นแล้วเนี่ยว่าได้ปะ อุ้ย เขากลัว เฮ้ยเฮ้ย เชียร์แล้ว เชียร์
Henry, give me the gun. Henry, give me the gun.
เชียร์มันจะไปทุกอย่างมันจะไปได้ดีอยู่แล้วอะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากไม่ยัง process ไม่ได้เลยอะ ไม่ไม่ โอ้โหแต่แบบเอลลี่ต้องมาเห็นอะไรแบบเนี้ย เชียร์ จุกเลยว่ะโคตรจุกเลย ต้องพูดว่าไอซีนตอนจบแม่งแบบ โคตรโคตรทรงพลัง ไม่ต้องมี อะไรมากครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ กระดาษแผ่นเดียวครับ แล้วก็แววตาที่โจมอง เพลงประกอบที่แบบ ช้าๆเศร้าๆ คือ โอ้โห แม่ง โคตรเลยว่ะ แม่งเชี่ย เชี่ยเฮ้ยอย่างเงี้ยพูดได้คำเดียวเชี่ยเฮ้ยก็จบลงไปแล้วการทำรีแอคชั่นของเรากับ The Last of Us ตอนที่ 5 เป็นยังไงกันบ้างทุกคนแบบ เชี่ยจุกอกเหมือนเราไหมตอนจบแม่งแบบทำไมวะอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆรู้สึกไงนะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบคุยกันได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่กับการทำ รีแอคชั่น The Last of Us ตอนหน้าไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย